การปลูกผักหรือปลูกต้นกุยช่ายก็ตาม กลางคืนต้องหมั่นตรวจแปลงผักจะเจอศัตรูพืชนะคะ
ก็
หากยังมีหลงเหลืออยู่ เราก็จะได้เก็บออกไปค่ะ เพราะพวกหอยหรือพวกทากก็จะหากินในเวลากลางคืน
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพามาชมแปลงผักอีกนะคะหัวรุ่งนี้ได้ลุกขึ้นมาหาศัตรูพืชของผักค่ะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างระหว่างกลางคืนและกลางวันนะคะ ไปชมกันค่ะ ตอนค่ำไม่ได้หานะคะ มาหาตอนหัวรุ่งก็มาเจอเจ้าหอยต้มเตี้ยมเนี่ยค่ะ คลานอยู่หนึ่งตัว ท่าทางอ้วนนะคะ นี่เป็นแม่พันธุ์แล้วไม่ใช่ลูกหอยค่ะ หาอะไรจับดีเนาะ อย่างไรก็ไม่อยากจับกับมือค่ะมันยังไม่กล้าอยู่นะคะ
ค่ะ
<laughs> เออได้แล้วนี่ค่ะ ใบตำลึงใบตำลึงเอามาจับออกไปเลยค่ะย่าก็จะจับออกไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปปล่อยที่ป่ายางซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านเพราะหอยไม่ทำลายต้นยางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในป่ายางก็อาจจะมีต้นไม้เล็กๆให้เขาได้กินได้กัดกินนะคะ แต่ถ้ามากัดกินที่สวนเรานี้ไม่ได้ค่ะ เพราะเขาจะกัดกินใบไม้ขาดหมดเลย นี่บรรยากาศกลางคืนนะคะ หัวรุ่งยังมืดอยู่ บรรยากาศหัวรุ่งเงียบค่ะ อยู่ริมถนนใหญ่แต่เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ รถจึงวิ่งไม่มากการปลูกผักเราต้องลุกขึ้นแล้วก็หาศัตรูพืชนะคะ
นัก
เพราะศัตรูพืชหรือศัตรูของผักก็จะมาในเวลากลางคืน
ผัก
เมื่อเราสังเกตว่าที่สวนผักของเรามีศัตรูพืชอะไร เราก็ต้องไปกำจัดที่ต้นตอค่ะ คือไปเก็บศัตรูพืชเหล่านั้นออกไปเลย ซึ่งที่สวนผักยาย่าก็จะมีหอยและทาก แต่ว่าเมื่อเราเก็บไปบ่อยๆ ก็จะไม่มีนะคะ คืนนี้ที่จริงไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บศัตรูพืชนะคะ ตั้งใจว่าจะมาเดินดูต้นกุยช่ายบังเอิญเจอน้องหอยจึงได้เก็บออกไป
แต่
เมื่อเจอหนึ่งตัวแล้ว จึงคิดว่าอาจจะมีตัวที่สองที่สาม จึงแหวกหาศัตรูพืชตัวอื่นๆนะคะ ว่ายังมีหลงเหลืออยู่อีกไหม หากมีก็ได้เก็บออกไปค่ะ หากเราปล่อยไว้แม้เพียงตัวเดียวนะคะ พอเขาขยายพันธุ์แล้วจะได้เยอะแยะมากมายค่ะ เราก็ไม่สามารถเก็บได้นะคะถ้าหากมากเกินไปเราเก็บอยู่เรื่อยๆแบบนี้ก็จะมีไม่มาก
หากไป
เพราะมีมาเมื่อไหร่เราก็เก็บออกไปทันที ในที่สุดก็จะหายไปจากสวนนานทีเดียวนะคะ
ค่ะ
หายไปหลายเดือน แต่บางครั้งเขาก็โผล่มาใหม่ เราก็เริ่มเก็บกันใหม่อีกค่ะ ก็เป็นธรรมดานะคะ เมื่อเราปลูกต้นผักเราก็ต้องดูแลตัวที่จะมาทำลายผักของเราค่ะ หาเสร็จแล้วไม่มีนะคะ คงมีตัวเดียวเท่านั้น ทีนี้ก็ไปที่หลังบ้าน เพื่อไปทำงานอย่างอื่นต่อค่ะ พอมาหลังบ้านเจอที่พื้นนี่ค่ะสองตัวเลย นี่บริเวณหลังบ้านนะคะ บริเวณที่วางเครื่องซักผ้ายาย่าจะซักผ้านอกบ้านค่ะ และครัวอยู่นอกบ้านด้วย ก็ไม่กล้าจับอีกนะคะ แถวนี้ก็มีใบชะพลู ก็เด็ดใบชะพลูมาดีกว่าค่ะ ใช้ใบชะพลูรองมือหน่อย แล้วก็จับน้องหอยออกไป ช่วงนี้ฝนตกหอยอาจจะย้ายที่ค่ะ เลยย้ายขึ้นมาให้ได้จับ นี่จับได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะ นำไปทิ้งอีกเช่นเคย เช้าแล้วสว่างเห็นชัดเจนค่ะ หากเราจะมาหาศัตรูพืชช่วงนี้มักจะไม่ค่อยเจอนะคะ แต่อาจจะเจอบ้างบางชนิด ซึ่งเขาไม่หลบหนีไปไหน ก็เจออีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชอบกัดกินใบไม้ นี่ไง นอนขดอยู่ที่พื้น อ่า วันนี้กล้าจับกับมือเปล่าเลย <laughs> กิ้งกือค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหม กิ้งกือจะขดเป็นเลขหนึ่งเลยค่ะ เจอกิ้งกือตัวสีแดงนะคะ อ่า ดูต่ออีกนิดนึง หากเจอหนึ่งตัวอาจจะมีตัวที่สองค่ะ อย่าชะล่าใจ เพราะเขาจงคงไม่ได้อยู่ตัวเดียวแน่นอนนะคะ อ่า ต้องใจตั้งใจหาเลยค่ะ ว่าจะมีตัวที่สองไหม อ่า น่าจะเจออีกนะคะ อ่า ไม่เจอก็ถอนหญ้าไปพลางๆ อ่า น่าจะมีนะคะ ความหวังว่าน่าจะมี เพราะคิดว่า เอ่อ สัตว์ทั้งหลายมักจะไม่อยู่ตัวคนเดียวค่ะ อาจจะมีพรรคพวก พรรคพวกเพื่อนฝูงเขา นี่ไง เจออีกตัวหนึ่ง แต่เป็นตัวสีดำ กิ้งกือตัวสีดำ สองตัวเลยค่ะ อ่า ทีเดียวได้สองตัวเลย ใส่ลงในคูนี้นะคะ เออ สองตัวเลย ในคูนั้นน้ำแห้งค่ะ เดี๋ยวเขาก็ตะกายขึ้นไปอยู่ริมริมคูได้เอง อ่า อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวสีดำก็กัดกินใบไม้เหมือนกัน วันนี้สรุปว่า <laughs> มาจับศัตรูพืชกันค่ะ และก็ถือโอกาสถอนหญ้าต้นกุยช่ายไปด้วย
สัตว์เล็ก
สัตว์น้อยเหล่านี้นะคะ หากเราไม่ดูแลใส่ใจ เขาก็จะขยายพันธุ์ และกลายเป็นชุมชนของสัตว์เล็กๆค่ะ และต้นไม้ของเราก็จะไม่เติบโตนะคะ เพราะพวกนี้จะมากัดกินใบ และกัดกินรากไม้ อ่า นี่เจออีกตัวหนึ่งนะคะ เห็นไหม พอเราลองนั่งที่ใกล้แปลงผัก ก็จะเจอพวกกิ้งกือเนี่ยค่ะ หลายๆตัว ซึ่งหลายๆตัวเหล่านี้หากเรามองผ่านไปไม่เอาออกไปนะคะ ก็จะเป็นจำนวนมากที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลย เพราะที่สวนย่าย่านี้ไม่ได้ใช้ยานะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และก็ปุ๋ยคอกบ้าง นะคะ ต้นไม้จึงสัตว์ทั้งหลายจึงสามารถมากัดกินใบไม้ได้อย่างสบายใจค่ะ เพราะไม่มีกลิ่นยาต่างๆเลย ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่อยู่เป็นเพื่อน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย